ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข พระอาจารย์ปริศนานะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจ เลขตัวนี้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ พระอาจารย์เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขหางเดียวนะคะ เป็นเลขเบิ้ลซื้อไว้ประมาณลอตเตอรี่ประมาณ20กว่าใบนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนาเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ
เป็นจังได
เวลาบ่ค่อยตรงกัน
หมานดีบ่
ค่ะบ่หมานค่ะ
อันพระอาจารย์บ่ได้เข้าเบิ่งไลน์จักเทื่อ ก็เลย ว่างๆก็เลยอันเปิดเบิ่งไลน์เห็นแต่ อันผูกโทรศัพท์งอลงของอยู่
โทรแต่หมู่บ้านเนี่ยค่ะ
บ่มานสมบ่งวดว่าหั่น
ค่ะ
อันงวดนี้ หลักสิบมัน
ค่ะ
บ่ได้ตัดเด้อแต่ว่าเหลือตัวเดียว ตัวเดียว หลักสิบล่างมีหนึ่งตัวเดียว
หลักสิบล่าง
เพราะว่า มันเอาเลขเด่นกับเลขกัน แม่น เอาเลขเด่นกับเลขกัน สี่หลักกับสามหลักไปส้นกัน ไปส้นกันแล้วมันมาเด่นหนึ่งตัวเดียว
เดือนหนึ่งตัวเดียว
เพราะว่าตัวอื่นมันบ่ส้นแหมตัวอื่นบ่ส้น
ค่ะ
ส้นแต่หนึ่งตัวเดียว เลย หลักหน่วยก็เป็นเลขคี่คือกันก็เลยงวดนี้ มันเป็น11เด้อ
อื
หางเดียว
ม
มันสิเบิ้ลให้บ่
11หางเดียว
11 หางเดียวกันเบิ้ลหางเดียวมีตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวโคโลบ่ต้องกลับอีกต่างหาก
แม่น เลขมากประมาณนี้ครับ บ่ต้องกลับ คันจิกันกับกันแค่15กับ17แค่นั้น
อื
พอ
ม
กันไว้สองตัว แต่ว่าพระอาจารย์มั่นใจว่า11เพราะว่า ลอตเตอรี่ไปหลายแล้ว
อืมพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้วบ่คะ
ได้หลายแล้ว11อย่างเดียว
ไป
มันบ่มีตัวอื่นเพราะว่าเอาสูตรหลักสิบสี่ตัวผู้เทื่อมันสูตรยืนมันสิบ่ซ้นกัน งวดนี้สูตรยืน สูตรหลักมันซ้นกัน เป็นเลขตัวเดียวกัน แล้วก็เอาสูตร3โต ที่10กว่างวดนี่บ่ทันหลุดจักเทื่อ
ค่ะ
มันมาเอามาส้นกัน มันก็ได้1ตัวเดียวส้น1ตัวเดียว เอาเลขเด่น3โต3หลักมาส้นมันก็ส้น1ตัวเดียวกัน พระอาจารย์ก็เลยว่ามั่นใจว่า จังไดหลัก10ก็เป็น1แน่นอน มั่นใจว่าเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
ว่าหลัก10มา บานี้หลักหน่วย ที่มัน ที่สูตรที่มันเคยยืน มันเคยผิดมาแล้ว3งวดแต่ว่าโดนแล้วล่ะ งวดนี้มาเลขขี้คือกัน เป็นเลขขี้พระอาจารย์ว่า งวดวังหันก็ว่าคู่ๆเนี่ยแต่ว่าเป็นตัด หกขิบ3งวดซ้อน ตัดถือ หลัก10มันก็3เทื่อ3งวด งวดนี้ก็เลย บ่ตัดเอาไปส้นเอา มันก็ได้11หางเดียวหันละ หางเดียว
สรุปว่า
แต่ว่า15กับ1 17นี่กันซื่อๆเด้อ
ค่ะ1517เป็นตัวกัน เลขห
เป็นตัวกันผู้ใดมากันจัดไป
ลักสิบล่างก็เป็นเลขหนึ่งผู้ใดอยากวิ่งอยากแล่นก็คือหนึ่งล่างมันปะค่ะพระอาจารย์
แม่น1ตัวเดียว
แต่ว่ามั่นใจเลข11ตัว15กับ 17เป็นตัวแค่เป็นตัวกัน
มัน แม่น
มั่นใจ11มาล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นมั่นใจงวดนี้มั่นใจเพราะว่า
พระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่หลายแล้วมันบ่ค่ะ
ก็อยู่ประมาณ20กว่าใบ
มีแต่ 11 11 20กว่าใบแล้ว
11 แม่น
อืมพระอาจารย์ซื้อไว้ตั้งมื้อใดค่ะ
ซื้อวาง 2-3 มื้อนี่ล่ะเด็กน้อยมันมาขายเด็กน้อยคือกันเขาเคยมาขายประจำ
อืม
เขาก็มีตัวเลขชุด เลขชุดมา
พระอาจารย์ซื้อไว้แล้วฝันดีอยู่บ่ค่ะ
ปกติก็บ่ค่อยฝันเด้อาจารย์บ่ค่อยฝัน
ค่ะ ถ้าซื้อไว้ถ้าเล
ปกติบ่ค่อยฝัน
ขถือก็บ่ค่อยฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่นถือก็ฝันถือก็บ่ฝันบ่ถือก็บ่ฝัน
อื ม
บ่ค่อยฝัน
วิธีแต่ละคนบ่คือกัน
ฝันก็บ่ฝันไปหาเลขจังซี่แหม
ค่ะ
บ่ค่อยฝันไปหาเลขครับจังซี่ แต่ว่าคันยามถือก็มีแต่ถือก็หล่น
อืม
คันว่าถ้าตัดหลัก10นี่ว่าถ้าบ่ตัดถือโตมัน เขาถือคู่งวดแต่ว่าอันที่ว่าผ่านมาพระอาจารย์ตัดถือโต
ค่ะ
งวดนี้ก็เลยบ่ตัดแต่ว่าเอาไปส้นเอา
ค่ะ
เอาไปเทียบชนกันว่ามันสิตรงกันบ่จังซี่
ค่ะ
แต่ว่าก็ พระอาจารย์ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ดอก เข้าไปเบิ่งของหลายเจ้าอยู่แต่ว่า เขาก็มา ส้นตัวเดียวกัน
ค่ะ
แต่แห้งมั่นใจแห้งเข้าไปอีกเลยว่า แต่ว่าเขาจับคู่บ่มีตัวนี้เด้อบ่มี11เด้อ
ค่ะ
ก็มั่นใจว่าคันเบิ้ลนี่ มันเบิ้ลดูเนาะช่วงนี้มาเบิ้ลดูพระอาจารย์
ค่ะ แม่นค่ะช่วงนี้เลขเบิ้ล
แปลกใจคือกัน เลขคือเบิ้ลดูแท้ คันมางวดนี้คันเบิ้ลก็สิมี11ตัวเดียวเท่านั้น
สรุปว่ามั่นใจ11ล่าง ซื้อลอตเตอรี่ไว้20กว่าใบนี่ก็คือ11หางเดียวแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
11หางเดียว
แล้วก็15กับ17นี่เป็นแค่โตกัน ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็คือ 1 1วิ่ง1ล่าง
เป็นแค่ตัวกันผู้ใดมักก็เอาไป
ล่างอย่างเดียว อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ขอให้ FC สวัสดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ เพิ่นก็มั่นใจเลข 11 เลข 11 นะคะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเป็น 11 หางเดียวนี่รู้สึกว่าจะ 20 กว่าใบนะคะ กับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืม15กับ17เป็นแค่ตัวกันนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนางวดวันที่ 16 ตุลา2 16 พฤศจิกา 2566 เป็นล่างอย่างเดียวเด้อค่ะโชคโชคมันๆนะคะ